สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเติ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะแนะนำเป็นน้องคนนี้เลยค่ะ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า E ปีใหม่มากๆ All New นะคะ สองพันสิบแปด ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับราคาที่พิเศษมากๆเลยค่ะ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวถ้ายังไงเติ้งจะพาชมน้องคนนี้เลยค่ะว่า ราคาขนาดนี้ได้อะไรไปบ้าง สภาพขนาดไหนไปค่ะ สภาพภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมเบาะกำมะหยี่นะคะฮันนี่โคมสภาพภายในใหม่มากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวคอนโซลเป็นสี rose gold ด้วยนะคะ ตัดกันมากๆค่ะ แล้วก็สภาพเรียกได้ว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะสำหรับคันนี้ ค่ะ แล้วก็จากสภาพโดยรวมคันนี้นะคะ Toyota Vios ปี สองพันสิบแปด สภาพใหม่มากๆเลยค่ะ ราคาพิเศษจริงๆ คือ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้ก็คือเราจะมีโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ ลดดอกเบี้ยไปเลยค่ะ สอง บาท เหลือดอกเบี้ยพิเศษเพียงแค่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ย เดี๋ยวเติ้งจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนี้นะคะ ถ้าไงสอบถามเติ้งได้เลยค่ะ ศูนย์หกสอง สี่สี่หก เก้าหนึ่งหกหนึ่ง นะคะ สอบถามได้เลย แล้วยังไงครั้งหน้าเราจะมารีวิวรถสวยๆกันใหม่แบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ